ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาพบกันในเรื่องของมโหสถบัณฑิต ตามที่กล่าวมาแล้วว่ามโหสถบัณฑิต ถึงแม้ว่าจะเป็นคนดีมีปัญญามาก ทำความดีทุกอย่างทั้งนางอมรซึ่งเป็นภรรยา สองคนเป็นคนดี แต่ก็ยังมีเจ้าเฒ่าอัปรีที่มีความอิจฉาริษยา ให้สองคนนี้ได้รับความทุกข์ แต่ความจริงบัณฑิต ขึ้นชื่อว่าบัณฑิตลูกหลานที่รัก จงทำตนของตนให้เป็นบัณฑิตอยู่เสมอ และจงอย่าทำตนเป็นคนพาล ขึ้นชื่อว่าบัณฑิตแปลว่าคนดี คำว่าดีในที่นี้ต้องดีตามกฎหมายของบ้านเมือง ดีตามประเพณีนิยม ดีตามหลักศีลธรรม ดีตามกฎข้อบังคับ และก็ดีตามคำสั่งของบิดามารดาและครูบาอาจารย์ที่ดี สำหรับครูบาอาจารย์ในลูกหลานที่รัก ส่วนใหญ่ก็เป็นคนดี แต่เวลานี้มีครูบางประเภทที่คิดจะทำลายล้างระบบประเพณีการปกครองของประเทศชาติมีอยู่ ถ้าครูประเภทนี้ครูไม่ดีจงอย่ารับฟัง รับฟังแต่เพียงว่าประเทศไทยของเราทรงความเป็นไทยตลอดมา ในสมัยรัชกาลที่ห้าขึ้นเหนือจากนั้นขึ้นไปถึงสมัยของพระองค์ ประเทศไทยเคยมีทาส หมายถึงว่ามีคนต้องตกอยู่ในสภาพเป็นทาสของบรรดาบุคคลที่มีเงิน แต่ว่าคนที่เป็นทาสนี่ไม่มีความอิสรภาพ ต้องมีความเป็นอยู่ตามคำสั่งของเจ้านายเสมอ เจ้านายจะเอายังไงก็ต้องทำตามนั้นป่วยไข้ไม่สบายเขาใช้ก็ต้องทำถ้าไม่ทำเขาก็ลงโทษถูกเฆี่ยนถูกตีถูกล่ามโซ่ แต่ว่าถ้าสมัยนี้ ที่เขาบอกว่าพยายามจะปลดแอกเก่า แล้วก็เอาแอกใหม่เข้ามาสวมคอ เจ้านายสมัยนี้เขาไม่ใช่เฆี่ยนไม่ใช่ตีไม่ใช่ล่ามโซ่ ถ้าผิดคำสั่งของเขานั่นก็หมายถึงความตาย ฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายจงอย่ามัวเมาไปกับคำโฆษณา จงใช้ปัญญาอย่างมโหสถบัณฑิต บัณฑิตบัณฑิตเป็นคนมีปัญญามโหสถ ถึงแม้ว่าไม่มีความผิดแต่เมื่อถูกกล่าวโทษก็ต้องหลบไปก่อน ในประการที่สองเมื่อกลับเข้ามาในพระนครได้เฝ้าพระราชา มโหสถบัณฑิตก็ไม่เคยจ้วงจาบด้วยวาจาที่หยาบคายหรือใส่ร้ายใครทั้งหมด อาการเช่นนี้ของบรรดาลูกหลานทุกคน ฟังแล้วก็จงจำจำแล้วก็จงคิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตามลูกหลานทุกคนจะเป็นคนดี ต่อจากนี้ไปก็มาพูดถึงเรื่องของมโหสถบัณฑิต ในเราท่องเรื่องของมโหสถบัณฑิต นี่ก็มีเจ้าสี่เฒ่าสารพัดพิษ เขาก็เริ่มมีพิษตลอดมา ลูกหลานจงรับฟังไว้นะ ว่าไม่ช้าอาจจะมีการเลือกผู้แทนราษฎร หรือว่าขณะที่รับฟังนี้อาจจะมีแล้วก็ได้ หรือว่าไม่มี ก็ฟังข่าวคนให้ข่าว บางทีก็จะกล่าวว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้นไม่ดี รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ดี คณะรัฐมนตรีคนคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีแล้วต้องดูคนพูด ว่าคนพูดน่ะเคยทำความดีมาแล้วหรือยัง แล้วเคยสร้างความล่มจมให้แก่ประเทศชาติมาแล้วหรือยัง สมัยที่เขาเคยเป็นรัฐบาลสมมติว่าถ้าเขาเคยเป็นรัฐบาล เขาเคยสร้างความดีหรือว่าสร้างความชั่วมาแล้ว แต่คนไหนเคยสร้างความดีมาแล้วเราก็เลือกคนนั้น คนไหนสร้างความชั่วมาแล้วเราก็ไม่เลือกคนนั้นเพราะทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเงินดาวเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงเงินพิเศษที่เขาได้มันเป็นภาษีอากรของบิดามารดาของลูกหลานที่รักต้องเสียไป เป็นอันว่าเราไปจ้างเขาเป็นเจ้าเป็นนายจ้างเขามาข่มเหงเรา จ้างเขามาข่มขู่เรานี่ไม่เป็นประโยชน์ สำหรับคนที่จะมารับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เหมือนกัน ถ้าเราเลือกคนดีเข้าไปมันก็มีผลดีสำหรับเรา ถ้าเราเลือกคนเลวเข้าไปความย่อยยับมันเข้ามาถึงเรา ฉะนั้นคนที่โอ้อวดว่าจะทำโน่นทำนี่ทำดีอย่างนั้นทำดีอย่างนี้ ก็จงอย่าเลือกเข้าไป จงเลือกคนที่คิดก่อนพูด คนที่พูดก่อนคิดจงอย่าเลือก ทีนี้มันจะให้ดูตัวอย่าง ของคนที่เลือกเข้าไปไม่ดี แต่ถ้าว่าแล้วก็สร้างเหตุร้ายให้แก่ตัวอย่างกับพระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอก็เลือกบัณฑิตทั้งสี่ ซึ่งเป็นคนไม่ดีมาแนะนำมาเป็นครูบาอาจารย์ คนทั้งสี่นี้เป็นคนไม่ดีจริงๆหลวงปู่จึงให้นามเขาว่าเจ้าเฒ่าสารพัดพิษ พิษที่มันแสดงออกมาแล้วลูกหลานก็จะเห็น ว่ามันเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยามีการคิดคดทรยศ ดีไม่ดีมันอาจจะคิดว่ามันอยากจะเป็นประธานาธิบดีหวังความเป็นใหญ่แต่นั่นแสดงถึงความโง่ของมัน ดูตัวอย่างต่อไปในตอนนี้เท่าข้อเรื่องเธอว่าเจ้าเฒ่าสารพัดพิษคิดทรยศ เรื่องมีว่าเจ้าเจ้าบัณฑิตทั้งสี่มีเสนกเป็นตัวเป็นเป็นหัวหน้า เมื่อมองเห็นความรุ่งเรืองของมโหสถ มีเหนือกว่าตนเช่นนั้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าตัวคิดจะฆ่าเขา คิดจะฆ่าผัวมันเสียแล้วก็เอาเมียมัน แต่ความคิดเช่นนั้นไม่สำเร็จผล ในที่สุดก็กลายเป็นมโหสถนี่รุ่งเรืองกว่าตนพระราชาทรงพระราชทานยศใหญ่สมบัติใหญ่ จึงมานั่งปรึกษาหารือกันว่านี่พวกเรา บัดนี้เจ้ามโหสถแทนที่มันจะตาย ตามที่เราคิดกันไว้ แต่เราเองกลับได้รับความอับอายขายหน้าอย่างหนักเพราะนางอมรเป็นสำคัญ นี่ตัวแทนของมันเมียของมันก็สำคัญเจ้ามโหสถที่ก็สำคัญ เวลานี้พวกเราอับเฉาลงไปทุกวัน จะทำอย่างไรกันดี เมื่อปรึกษาหารือกันแล้วท่านเสนกจึงได้พูดว่านี่หัวหน้าใหญ่นะ เจ้าหัวหน้าสารพัดพิษ เรามีอุบายอย่างหนึ่ง คือว่าเราทั้งสี่คนนี่พากันไปไปมหาไปไปหามโหสถด้วยกัน แล้วก็ถามมโหสถดูดูว่า ขึ้นชื่อว่าความลับ ควรจะบอกแก่ใครใช่ไหม ถ้ามโหสถบอกว่าไม่ควรบอกกับใคร เราก็จะกราบทูลกับราชาว่ามโหสถเนี่ยทำตนเป็นข้าศึกแก่พระองค์ อุบายนี้พวกเราจะเห็นเป็นยังไง มาแล้วไหมล่ะ เห็นแล้วหรือยัง ว่าเจ้าเฒ่าสารพัดพิษเนี่ยมันมีพิษทุกอย่างลูกหลานที่รัก พิษของมันมีมากจริงๆเอาฟังกันต่อไป บรรดาสหายทั้งสาม นั่นเรียกว่าบัณฑิตทั้งสามนั่นนะตอนนี้อย่างนี้เขาไม่เรียกบัณฑิตแต่เขาเรียกคนพาล เจ้าบัณฑิตทั้งสามก็เห็นชอบ ก็หมายความว่าเจ้าบัณฑิตทั้งสามนี่ก็เป็นขุนพลอยพยัคฆ์เหมือนกัน คนหน้าว่าอย่างไงก็ว่าอย่างนั้นว่าไรว่าตามกัน บรรลัยก็บรรลัยด้วยกันดีก็ดีด้วยกันเขาก็สามัคคีกันดี แต่ความสามัคคีเพื่อความบรรลัยในโลกหลานที่รักจงจำไว้นะ เราจงเป็นตัวตัวของตัวเองไว้เสมอใช้ปัญญาใช้ความคิดใช้หลักวิชา แต่หลักวิชานี่ควรจะมาหลังความคิดใช้ปัญญาเสียก่อน ใช้ปัญญาพิจารณาว่าเราควรจะทำยังไงมันจึงจะดีใคร่ครวญเสียก่อน ใคร่ครวญแล้วจึงใช้หลักวิชาเข้ามาช่วยไม่ใช่ว่าจะเอาแต่หลักวิชาอย่างเดียว เห็นเขาว่าดีตามหลักวิชาก็ทำไปไอ้หลักวิชาที่เราเรียนมานะบางที ไปปฏิบัติงานเข้าจริงๆมันใช้อะไรไม่ได้หรอก มันต้องใช้ประสบการณ์ในเหตุการณ์ปัจจุบันเข้ามาช่วยเหลือ อย่างที่เขาว่านั่งคิดเพ้อฝันว่าถ้าประเทศไทยเราเป็นคอมมิวนิสต์ได้จะดีมาก ความจริงลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นลัทธิทาสคนทั้งชาติเป็นทาสของบุคคลกลุ่มน้อย ทรัพย์สินทั้งหลายที่ได้มาคนกลุ่มน้อยเขาไปใช้หมด คนทั้งประเทศเป็นทาสของคนไม่กี่คน แล้วจะกินจะอยู่จะนอนจะพักผ่อนไอ้นี่มันเรื่องของเขาสั่งทั้งนั้นเราไม่มีอิสรภาพ ไม่ใช่ของดี คุยกันต่อไป เจ้าขุนพลอยพยัคฆ์ทั้งสามจึงได้เห็นด้วยจึงได้พากันไปหามโหสถ ไปหมดด้วยกันทั้งสี่คน ครั้นขึ้นไปบนเรือนเห็นมโหสถกำลังนั่งอยู่ เสนกจึงได้พูดว่าท่านบัณฑิต ข้าพเจ้าขอโอกาสถามปัญหาสักข้อหนึ่งเถอะ ท่านจะอนุญาตไหม มโหสถบัณฑิตก็กล่าวว่าท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ก็มีอายุมากกว่าผม แต่ความจริงท่านอาจารย์นี่จะมีสภาพถ้าจะว่ากันไปก็คล้ายกับบิดาของผม ฉะนั้นถ้าอาจารย์จะถามอะไรก็เชิญถามได้ตามอัธยาศัย ท่านเสนกจึงได้ถามว่าคนที่ชื่อว่าเป็นบัณฑิต ควรตั้งอยู่ในธรรมอะไร ธรรมก็คือความดีนะลูกหลานที่รักประเดี๋ยวจะงง ว่าเอ๊ะไอ้คำว่าธรรมธรรมนี่อะไรก็ความดี ท่านมโหสถบัณฑิตก็ตอบว่าควรตั้งอยู่ในความจริง หมายความบัณฑิตนี่คนรักษาความจริงทุกอย่างขึ้นชื่อว่าสิ่งที่ไม่จริงบัณฑิตจะไม่กล่าวออกมา เสนกจึงได้ตั้งปัญหาถามต่อว่าต่อไปว่าผู้ตั้งอยู่ในความจริงแล้วควรจะทำอะไรต่อไป แน่ เป็นปัญหาของเขานะเขาไม่ถามตรงไปตรงมาหรอก ท่านมโหสถก็ตอบว่าควรแสวงหาทรัพย์ ท่านเสนกก็ถามต่อไปว่าได้ทรัพย์แล้วควรจะทำอะไร ท่านมโหสถก็ตอบว่าเมื่อมีทรัพย์มาแล้วก็ควรจะคบมิตร ด้วยการอุทิศทรัพย์ของตัวที่มีอยู่เป็นเครื่องเกื้อกูลกับมิตรที่เขามีความยากจน หรือว่ามีความขัดสนใดๆถ้าไม่เกินวิสัยของเราเราก็ควรจะสงเคราะห์เขา อันนี้ลูกหลานที่รักต้องจำให้ดีนะจ๊ะ จำไว้แล้วแล้วก็คิดตามคิดตามแล้วก็เอาไปปฏิบัติ ท่านเสนกจึงได้ถามต่อไปว่าการคบมิตรเมื่อคบมิตรแล้วควรจะทำอะไรต่อไปอีก ท่านมโหสถก็ตอบว่าควรเรียนความคิดความอ่านจากมิตร หมายความว่าความรู้สึกก็ดี ความคิดเห็นของบรรดามิตรสหายก็ดีเราควรศึกษา ว่าเพื่อนของเราในคิดดีหรือว่าคิดชั่ว ถ้าคิดชั่วเราก็ตัวออกห่าง คำว่าตัวออกห่างก็หมายความว่าเรายังคบค้าสมาคมอยู่แต่ว่าเราไม่ยอมปฏิบัติตาม ในเมื่อในเมื่อเขาเพียงแค่คิด แต่ว่าเขาจะลงมือทำความชั่วนี่เราไม่ยอมปฏิบัติตามเด็ดขาด ท่านเสนกจึงได้ถามอีกว่าการเรียนความคิดความอ่านจากมิตรได้แล้ว ก็ยังควรทำอะไรอีกนี่หมายความในเมื่อเราเข้าใจอุปนิสัยของเพื่อนแล้ว ควรจะทำยังไงต่อไป ท่านมโหสถก็ตอบว่าถ้าเรา ถ้าความคิดอ่านที่ได้จากมิตร เป็นความลับ ก็ไม่ควรจะบอกความลับนั้นแก่ใคร นี่เหมาะใจไหม เหมาะใจไหมเขาต้องการจุดนี้แต่ว่าเขาถามอ้อม เป็นอนุบัณฑิตทั้งสี่ดีใจที่อุบายขั้นต้นสำเร็จ ทีนี้กลากลับกันมาแล้วก็คิดว่าเห็นความพินาศของมโหสถยลำไรแล้วเห็นไหม ไอ้เจ้าเฒ่าสารพัดพิษเนี่ยมันไม่เคยจะคิดดีกับใคร ความจริงมโหสถเป็นมิ่งขวัญของประเทศคนที่มีปัญญา เขาพูดจริงเขาทำจริง ในเวลาน้ำท่วมนี่คนทุกคนที่เขาทำงานตั้งแต่ต่ำถึงสูง ทำงานด้วยความห่วงใยประชาชนสมกับการที่เราเสียภาษีอากรออกไป แต่ก็ยังมีคนจังไรบางคนไปกล่าวโทษว่าคนที่ทำงานเขาทำงานทำไม่ดี ซึ่งต่างกับสมัยของตัวเมื่อสมัยของตัวในความระยำระสำมันสายไม่เกิดขึ้นทุกอย่าง แม้แต่การเผาสถานที่ราชการทำลายวัตถุทางราชการก็ไม่ผิดกฎหมาย นี่คนจังไรประเภทนี้ลูกหลานที่รักจงอย่านำเอามาเป็นตัวอย่างในการประพฤติ ดูตัวอย่างในสมัยที่น้ำท่วมนี่ใครบ้างเขาเขาทำกัน เวลาดึกดึกดื่นดื่นคนที่มีอำนาจสูงสุดในการบริหาร ออกตรวจงานสั่งทหารทำงานกันทุกอย่าง เหน็ดเหนื่อยก็ด้วยประการทั้งปวงเขาทำกันอย่างนี้ แต่ก็ยังถูกเจ้าคนระยำระยำนินทาอยู่ตลอดเวลา คนพูดกับคนทำลูกหลานที่รักมันไม่เหมือนกัน การทำงานทุกอย่างจะผลสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์มันยาก แต่ว่าอย่างคนพูดมากแต่มันไม่ทำนี่มันก็จี้ตรงนั้นจี้ตรงนี้ เอาเข้าจริงๆตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้ บรรดาประชาชนนับแสนต้องลำบากยากแค้นเพราะใคร เพราะว่าเจ้าเฒ่าสารพัดพิษทั้งสี่นี้มันทำไว้นั่นก็คือคิดทรยศต่อมโหสถ ถ้ามโหสถต้องไปจากประเทศนี้แล้วเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ ประเทศจะเต็มไปด้วยความทุกข์คนที่ยากจนก็จะมีแต่ความลำบากเพราะเจ้าเฒ่าสารพัดพิษมันมีจิตริษยา ไม่ต้องการเห็นใครได้ดี เป็นอันว่าเจ้าเฒ่าทั้งสี่เห็นความพินาศของมโหสถที่รำไรแล้ว ครั้นกลับมาถึงจึงตรงเข้าไปเฝ้าพระราชาทันที เสนกได้กราบทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า ทราบมาว่ามโหสถคิดขบฏต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ นี่ยังไม่พอนะ หาว่าเขาขโมยของมาแล้วมากราบทูลว่าคิดขบฏอีก พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับจึงได้ตรัสถามว่า จึงได้ตรัสห้ามว่านี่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  แต่เสนก แต่นกเสเฟรแกหยุดพูดนะ อย่าพูดว่ามโหสถกบฏต่อเรากับเราต่อไปอีก แกสี่คนเนี่ยฉันเชื่ออะไรไม่ได้แล้ว ฉันมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะอาศัยมโหสถ มิฉะนั้นก็ถูกเทวดาลงโทษถึงความตาย แต่ความเป็นบัณฑิตของแกนี้ไม่ได้มีความหมายนะ ปัญหานิดเดียวเท่านั้นก็แก้ไม่ได้ถ้าทำไมจะมาแจ้งว่ามโหสถคิดทรยศ เป็นขบฏกับเรา ท่านบัณฑิตทั้งสี่นี้กราบทูลว่าขอเดชะพระอาญาไม่พ้นกล่าว ผู้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสี่ขอยืนยันว่าการคำที่กราบทูลไปนั้นเป็นความจริงทุกประการพระเจ้าค่ะ หากไม่ทรงเชื่อก็ได้โปรดถามมโหสถดูว่าความลับของเขา เขาควรบอกแก่ใคร ถ้าเขาไม่เป็นกบฏต่อพระองค์ เขาก็จะกราบทูลว่าควรบอกแก่คนนั้นคนนั้น ถ้าเขาเป็นกบฏเขาก็จะกราบทูลว่าไม่ควรบอกแก่ใครๆทั้งหมด ต่อเมื่อทำการสำเร็จแล้วจึงควรจะบอก ดังนี้แหละพระพุทธเจ้าข้าข้าพระองค์จึง ถ้าหากว่าพระองค์ทรงตรัสถามอย่างนี้แล้วพระองค์ก็จะหมดสงสัยจะเชื่อข้าพระพุทธเจ้า เห็นไหม ดูแผนของไอ้เฒ่าสารพัดพิษที่มันคิดทรยศทำลายชาติทำลายกษัตริย์ทำลายประชาชน มันเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมต่างๆหาเรื่องร้ายให้เขาฟังกฎของมันต่อไป เมื่อพระเจ้าวิเทหราชทรงรับคำว่าเออเอาเถอะเราจะลองถามมโหสถดู แล้วจะได้สั่งให้ไปเรียกมโหสถเข้ามาเฝ้า ครั้นมโหสถเข้ามาแล้วพระองค์จึงได้ตรัสถามขึ้นในที่ประชุมบัณฑิตทั้งห้าว่า บุคคลที่ควรจะเปิดเผยความลับนั้นได้แก่ใคร เสนกคิดว่าอีกคราวนี้นะเราจะให้พระราชา ร่วมความคิดเห็นกับเราก่อน เสนกจึงได้กราบทูลก่อน คิดแล้วเขากราบทูลว่า ข้าแต่พระภูมิบาล ใช่ไหม ภูมิบาลในบาลนี่ครับแปลว่ารักษาภูมิแปลว่าประเทศคือผืนแผ่นดิน ข้าแต่พระองค์ผู้รักษาแผ่นดินก็แล้วกันนะภาษาไทย ข้าพระองค์ขอขอพระองค์ทรงตรัสเปิดเผยแก่เหล่าข้าพระองค์ก่อนว่า ความลับนี่ควรจะเปิดเผยให้แก่ใครก่อน ทั้งนี้เหล่าข้าพระองค์จะขอฟังความคิดเห็นของพระองค์ และจะกราบทูลให้เป็นที่พอพระทัยภายหลังพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช จึงได้ทรงตรัสว่า ความลับนี่ ภรรยาที่มีความซื่อสัตย์ต่อสามีใช่ไหม เป็นที่รักของสามีสามีควรจะเปิดเผยความลับกับภรรยา แต่ความจริงภรรยานี่มีหลายประเภทนะภรรยาเสมอได้เพื่อนภรรยาเสมอได้พี่เสมอภรรยาเสมอได้แม่ ภรรยาเสมอได้อสรพิษคืองูร้ายคือเมียนอกใจผัว แต่ว่าพระราชาได้กล่าวว่าภรรยาเนี่ยสำหรับภรรยาที่ดี สามีก็ควรจะเปิดเผยความลับกับภรรยา เสนกดีใจที่พระราชามีความเห็นร่วมกับตน จึงได้กราบทูลว่าบุคคลที่ควรเปิดเผยความลับ นะบุคคลที่ควรเปิดเผยความลับแก่สหายที่ร่วมสุขร่วมทุกข์ มีอุปการะคุณแก่ตน เช่นที่ว่าความลับเนี่ย ควรจะเปิดเผยกับเพื่อนที่รักที่ร่วมรัก พระราชาจึงตรัสถามปุกุสะว่าอาจารย์ปุกุสะ ท่านมีความเห็นเป็นยังไง ว่าความลับที่เรามีอยู่เนี่ยเราควรจะบอกกับใคร ท่านปุกุสะก็กราบทูลว่าบุคคลที่ควรเปิดเผยความลับก็ได้แก่พี่ชายเจ้าค่ะ พี่หรือน้องชายที่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม พระเจ้าวิเทหราชจึงตรัสถามกามินอาจารย์กามินว่า ถ้าอาจารย์กามินล่ะจะเห็นยังไง ท่านอาจารย์กามินก็กราบทูลว่าความลับก็ควรจะเปิดเผย แก่บิดามารดาของตน หรือว่าแก่บุตรที่เป็นอนุชาตบุตร อนุชาตบุตรก็หมายมีความหมายความคนบุตรคนนั้นมีความคิดเห็นตรงกับพ่อกับแม่ทุกอย่าง แล้วท่านพระเจ้าวิเทหราชจึงได้ถามท่านอาจารย์เทวินว่าท่านอาจารย์เทวิน ท่านจะมีความคิดเห็นเป็นยังไงว่าความลับควรจะเปิดเผยกับใคร อาจารย์เทวินก็กราบทูลว่าบุตร ควรเปิดเผยความลับแก่มารดาบิดา ที่มีความรักต่อบุตรแน่ เมื่อทั้งสี่คนเขาตอบแล้ว พระราชาทรงทอดพระเนตรไปทางมโหสถ แล้วก็ตรัสถามว่าพ่อมโหสถ ลูกรักเจ้าเห็นยังไง ความลับที่ควรจะบอกกับใคร มโหสถจึงกราบทูลว่าขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ขึ้นชื่อว่าความลับ เนื้อการซ่อนความลับไว้นั่นแหละ เป็นความดี การเปิดขอเผยความลับไม่มีอะไรจะดีเลย บุคคลผู้ฉลาดเมื่อทำการยังไม่สำเร็จ ก็ยังไม่ควรเปิดเผยความลับกับใคร ต่อเมื่อการทำความสำเร็จแล้วนั่นแหละจึงควรจะเปิดเผยความลับ มโหสถตัดพัฒนากราบทูลแบบนี้บัณฑิตทั้งสี่หาตึง คิดว่าคราวนี้สำเร็จสำเร็จ เจ้ามโหสถเจ้าต้องเป็นขบถแน่ เพราะการที่เรากราบทูลว่าเจ้ามโหสถนี่เอาลักขโมยของไปเราเสียท่ามันทีนึงแล้ว ในคราวนี้มันบอกว่าความลับไม่ควรจะเปิดเผยกับใครถ้าทำงานสำเร็จเมื่อไรเปิดเผยเมื่อนั้นสำเร็จแน่สำเร็จแน่ เมื่อมโหสถกราบทูลจบพระราชาก็ทรงเศร้าพระทัย มองดูหน้าเสนก เสนกก็มองดูพระพักตร์ของพระราชา มโหสถสังเกตเห็นพระพักตร์ของพระราชาแสดงความไม่พอใจ ในการที่การที่คนตนกราบทูล ทั้งได้เห็นกิริยาของเสนกพระราชาเช่นนั้นก็รู้ว่าอาจารย์ทั้งสี่ คงจะกราบทูลยุยงส่งเสริมพระเจ้าวิเทหราช ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเราไว้ก่อนเป็นแน่ และปัญหาที่พระราชาตรัสถามก็เพื่อทดลองเรา การรับราชการของเรา ช่างยุ่งยากแก่คนอื่นเสียจริงๆให้ดูหลานที่รักเห็นไหม การอยู่กับคนเนี่ยต้องจำไว้นะว่ามันยุ่งไอ้คนเนี่ยมันแปลว่ายุ่ง ขืนทำไป ยังไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันนาอีก เห็นจะต้องกลับก่อนคิดอย่างนี้แล้วมโหสถจึงได้กราบถวายบังคมลาออกไปแล้วก็เดินไป เมื่อเดินไปก็คิดไปว่านี่นี่ มันเรื่องอะไรกันนะ คนหนึ่งบอกว่าควรเปิดเผยความลับ แก่สหาย อีกคนหนึ่งคนบอกเปิดเผยความลับกับพี่ชายและน้องชาย อีกคนหนึ่งบอกว่าควรเปิดเผยแก่บุตร คนหนึ่งว่าควรเปิดเผยแก่มารดาและบิดา เรื่องนี้ถ้าคนเหล่านั้นคงจะได้ทำกันมาแล้วเป็นแน่ จึงได้พูดไปตามที่ปรากฏแก่ตนเอาละ เป็นอันว่าจะได้รู้ดีกันในวันนี้แหละ เราจะไปนั่งในถังข้าวใบ ถังข้าวใบใหญ่ใบใหญ่ใบที่อาจารย์ทั้งสี่เคยไปนั่งปรึกษากัน คือว่าเขาเคยไปนั่งกับมันถังข้าวนะหลังถัง เมื่อออกจากที่เฝ้าแล้วก็เดินมาถึงถังข้าว ให้คนที่ติดตามมาด้วยนำเครื่องมาปูลาดปูลงแล้ว ก็เอาถังครอบไว้มโหสถเข้าไปนั่งอยู่ในถังลูกนั้น ก่อนจะเข้าไปได้บอกกับผู้ติดตามว่าถ้าอาจารย์ทั้งสี่มานั่งปรึกษากันเสร็จแล้ว แล้วเขากลับไปให้ช่วยกันยกถังออกด้วย เป็นอันว่าบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้มโหสถบัณฑิตจะจับผิดจะจับความคิดและสืบความลับจากอาจารย์ทั้งสี่ ยอมทำตัวเข้าไปนั่งอยู่ในถังข้าวซึ่งมันบรรยากาศอับเต็มที แต่ว่าผลนี้จะมีเป็นประการใดขอบรรดาลูกหลานรักทั้งหลาย รอฟังในโอกาสต่อไปเพราะเวลานี้ก็หมดเวลาเสียแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี